นิทานพื้นบ้าน เมืองลับแล บ้านบังบด แห่งภูพาน ณ ดินแดนทางทิศใต้ของหนองหานหลวง มีแนวเทือกเขาภูพานทอดยาว ดังกำแพงธรรมชาติที่กั้นโลกของมนุษย์กับแดนเร้นลับไว้ด้วยกัน เล่าขานกันมาว่า ในซอกหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ ผู้เฒ่าเรียกกันว่าบ้านบังบด ที่นั่นไม่มีโรคภัย ไม่มีทุกโศก ชาวเมืองมีใบหน้าอ่อนเยาว์อยู่เสมอ รอยยิ้มของพวกเขาเปี่ยมด้วย เมตตาและความสงบ กล่าวกันว่าผู้ใดมีใจบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะผ่านประตูหมอกเข้าสู่เมืองนั้นได้ ประตูหมอกจะเปิดเพียงปีละครั้ง ในคืนเดือนเพ็ญที่แสงจันทร์สาดต้องยอด ไม่กลางภูพาน วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชาวบ้านชื่อว่าคำปัน ผู้เปี่ยมศรัทธาในธรรม เขาได้ยินเรื่องเล่าของบ้านบังบดจากพระธุดงค์ผู้ชราที่ผ่านมาพักในวัด พระกล่าวเพียงสั้นๆว่า เมืองนั้นมีอยู่จริง หากเจ้าไปด้วยใจไม่หวังผล เจ้าจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ คำปันจึงออกเดินทางขึ้นเขาเพียงลำพัง สามวันสามคืน เขาฝ่าฝนและลมหนาวกลางพงไพร จนถึงคืนเดือนเพ็ญ เมื่อแสงจันทร์ส่องต้องยอดไม้ เขาเห็นแสงทองลอยอยู่เหนือหุบเขา พอเดินเข้าไปใกล้ หมอกหนาทึบก็แหวกออกเผยให้เห็นหมู่บ้านงามระยับ ราวเมืองทิพย์ กลางหมู่บ้านนั้น เขาพบหญิงสาวนางหนึ่ง สวมผ้าทอสีทองอร่าม นางมีรอยยิ้มอบอุ่น สายตาเปี่ยมเมตตา นางแนะนำตัวว่า เรานามว่า แม่หญิงคีรีมาศผู้เฝ้าประตูแห่งเมืองบด แม่หญิงคีรีมาศพาคำปันเดินชมรอบหมู่บ้าน มีเรือนทองเรียงราย เสียงระฆังแผ่วเบา กลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งไปทั่ว นางกล่าวว่า ผู้ใดได้มาเยือนที่นี่ ย่อมเป็นผู้มีบุญ แต่จงจำไว้ อย่านำสิ่งใดจากเมืองนี้กลับไป มิฉะนั้นประตูจะปิดตลอดกาล คำปันอยู่ที่นั่นสามวัน ได้เรียนรู้ทำคำสอนแห่งความสงบและละวาง แต่ก่อนจะกลับ เขาเห็นลูกแก้วใส่กลางวิหาร ส่องแสงดังจันในน้ำ ด้วยความอยากรู้ เขาเผลอหยิบติดมือมาเพียงเล็กน้อย ทันใดนั้น หมอกขาวปกคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงระฆังเงียบกริบ เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ก็พบว่าตนยืนอยู่กลางป่าภูพานเพียงลำพัง ลูกแก้วหายไป เหลือเพียงเสียงแผ่วเบาของแม่หญิง คีรีมาศที่ดังขึ้นในใจว่า ของแห่งบังบดเป็นของโลกทิพย์ ไม่ใช่ของโลกคน จงกลับไปพร้อมศรัทธา มิใช่ความอยาก ตั้งแต่นั้นมา คำปันไม่เคยกล่าวถึงลูกแก้วอีกเลย แต่เขามักนั่งสมาธิในคืนเดือนเพ็ญ บางคืน ชาวบ้านได้ยินเสียงระฆังแผ่วเบาและกลิ่นดอกไม้ หอมโชยจากภูพาน พวกเขาเชื่อว่า นั่นคือสัญญาณจากแม่หญิงคีรีมาศแห่งเมืองบังบด ผู้คอยปกปักรักษาเทือกเขาภูพาน และดินแดนแห่งศรัทธามิให้สูญหายไป ผู้มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะเห็นเมืองลับแลแห่งภูพาน